สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ RK Thai Kitchen สำหรับคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีทำคั่วกลิ้งหมูสับกันค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ หมูสับติดมัน 500 กรัม พริกแกงเผ็ดใต้ 4 ช้อนโต๊ะ สำหรับวิธีทำ คุณผู้ชมสามารถคลิกดูวิดีโอได้จากช่องอธิบายด้านล่างที่แนบลิงก์มาค่ะ ข่าอ่อนสับ 2 ช้อนโต๊ะ ตะไคร้ซอย 2 ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดฉีกประมาณ 5 ใบ ใบมะกรูดซอย 2 ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าแดง 1/4 ถ้วยตวง น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนชาค่ะ ขั้นตอนการทำ นำกระทะตั้งไฟแล้วใส่พริกแกงลงไป และใช้ความร้อนปานกลาง คั่วจนกระทั่งพริกแกงหอมค่ะ ในระหว่างนี้เพื่อที่จะไม่ให้กระทะแห้งจนเกินไป ให้ใส่หมูสับลงไปนิดนึงค่ะ เมื่อผัดจนพริกแกงหอมได้ที่แล้ว จากนั้นใส่หมูสับทั้งหมดลงไป แล้วผัดให้หมูสับและพริกแกงสุกแห้งเข้ากันดีค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนชา และน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้ส่วนผสมแห้งและเข้ากันดี แล้วลองชิมรสชาติดู และสามารถเพิ่มเติมรสชาติได้ตามต้องการค่ะ เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว ใส่ข่าอ่อนสับ ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดฉีก และพริกชี้ฟ้าสไลด์ลงไป จากนั้นผัดต่อไปประมาณ 1 นาที แล้วปิดไฟเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วตักใส่จาน แล้วโรยหน้าด้วยใบมะกรูดซอย คั่วกลิ้งหมูสับของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมที่รักและติดตามทุกท่าน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ